มาดูแนวคิดไอเดียขาจับโทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยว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 
เนี่ยใช้ท่อ PVC ทำนะครับ อันนี้งบประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ ชุดนี้ ประมาณกี่บาท
ก็ ซื้อแต่อันนี้กับอันนี้อันนี้เรามีท่อเก่าอยู่นะอันนี้15อันนี้10 บาท
ไม่
อันนี้25 บาท
อันนี้ก็เป็นสามทางเนาะ
อืม
สามทางแล้วก็เป็นข้อเกลียว
สามเกลียวเกลียวในเกลียวนอก
อ๋อ แล้วก็หมุน
เหมือนเราครับ
แบบนี้เองเฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าซื้อมานะนี่ เห็นแบบว่าสวยงาม จะทาสีดำเนี่ยดูสวยเลยครับ
อันนี้
เด็กเด็กยังอยากเห็น
เนี่ยเด็กยังตะลึงเลยครับผม แล้วก็ซื้อตัวนี้มารัดติดใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ มารัดติดอย่างนี้
ไม่แต่ก่อนนะอันนี้มันจะล็อกกับมอเตอร์ไซค์ไง
ครับ
พอดีมันไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ ตัดออกมาใส่
งบไม่ถึง100ใช่ไหมครับ
ไม่ถึงหรอก
ถึง100ไหม
นี่ดูมีคนสนใจนะครับดีๆถ่ายสนใจเต็มเลยครับ <laughs> ดูครับ โอ้
มันแน่นดีด้วยนะพี่เนาะ
นี่
มันแน่นดีมากเลย
อืม
เพราะว่ามันมีร่องมันมีร่องมีเกลียว
เอาไปจับโทรศัพท์
อืม
แน่นนะ
เอาลองกินดู
อ๋อ แล้วก็อันนี้เกาะอย่างนี้ เกาะ
อยู่นิ่งๆกัปตัน
รัดตรงนี้ นะครับ
ถอดไม่รู้
นี่ดูอย่างดีเลยครับ
ถอดให้
มาดูถอดไม้ถอดไม้ครับ นี่ ไม่ต้องไปซื้อของที่เป็นหลักร้อยเลยครับ ผมทำเองนะครับ
ใช่แล้ว
นี่
อันนี้แต่ก่อนมันก็ติดมอเตอร์ไซค์กล้องติดหน้ารถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
แล้วเอามาดัดแปลงเป็น
เลยเอามา
โอ
เราก็ไม่ได้ค่อยใช้เลยอะ
้
ในเมื่อเราไม่ใช้อะไร เราจะมาทำอันนี้เลยมัน เลยมาเอาเลย
ประดิษฐ์ขาตั้งกล้องไลฟ์สด
นี่ครับ ราคาไม่ถึง100 บาท แต่ดูแล้วมีมูลค่าหลักพันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่
เนี่ยอันนี้เราโอ้ย
นี่มีอาวุธอยู่ข้างในครับ
เครื่องมือไงเครื่องมือเราต้องมีไว้แล้ว
ไหน หันด้านหน้ามาให้ดูหน่อยสิคะ
เนี่ย
ประดิษฐ์ขาตั้งกล้องไลฟ์สด งบไม่ถึง100ด้วยท่อ PVC เด้อจ้ะ
ถ้าเรามี มันก็เหลือใช้อยู่แล้ว
ดัดแปลงเองนะคะดัดแปลง
ครับแล้วทำไมต้องใช้สองกล้องกล้องเดียวไม่พอเหรอครับทำไมต้องสองกล้อง
อันหนึ่งตั้งอันหนึ่งแนวตั้งแนวนอนบางทีเราอันนี้อยาก
อ๋ออันหนึ่งแนวตั้งหนึ่งแนวนอน แล้ว
แล้วเวลาตั้งกล้อง
แนวตั้งนี่ลงอันไหนลงทางไหน
แนวตั้งมันจะรูปพวก TikTok พวกอะไรไง
อ๋อ TikTok แนวตั้ง อ๋อ
เวลาตัดต่อลง TikTok
ครับผมถ้าเป็นแนวนอนเหรอครับแนวนอน
ขาตั้ง
แน่นอน YouTube เพราะ
ลงอันไหน YouTube
แนวนอนลง YouTube ค่ะประดิษฐ์ขาตั้งกล้องไลฟ์สดเอง
อืม นี่ครับผมทำง่ายๆนะครับผม
บางทีเราจะนอนแต่ตั้งมันก็ บางทีเราถ่ายตัวนอนตัวนี้ก็ถ่ายตัวตั้งก็เอาตัวนี้
อืม